แม่ขอโทษลูก
พี่กลับมาช้า ฉันจะไปฟ้องพี่พาติกะ
พี่จะไม่รบกวนสงสารลูกพี่เถอะนะ
นี่มันแค่เริ่มต้นเท่านั้นแหละพี่ยังไม่เคยเจ็บเท่าที่ฉันเคยเจ็บมาก่อนเลย
น้องต้องการพี่พาติกะใช่ไหม พี่ยอมน้องแล้วนะพี่สัญญาพี่
พี่จะไม่โผล่หน้ามาให้ฉันเห็นอีกรีบเก็บของสิ
จ้ะพี่จะรีบเก็บเดี๋ยวนี้เลยจ้ะ
ไม่
ทำไมล่ะพี่พี่ก็ปล่อยมันไปสิไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยนางเอื้อยมันไม่ใช่ลูกของพี่ พี่ปล่อยให้มันกลับไปอยู่กับพ่อมันดีแล้ว
คณิษฐาก็เป็นเมียพี่ขืนพี่ปล่อยให้ลูกกับเมียพี่ไปอยู่กับผู้ชายอื่น
แต่มันขวางหูขวางตาน้องเหลือเกินนะพี่
หันไปมองมันสิจ้านะ
ฉันกลัวว่าวันหนึ่งพี่จะได้สติแล้วกลับไปรักมันต่างหาก ไม่ใช่ว่ายังเหลือเยื่อใยให้กันนะ
เอางี้ ถ้ามันทำอะไรให้น้องไม่พอใจแล้วก็มาบอกพี่
นางคณิษฐามันกำลังเก็บของจากกระท่อมมาแล้ว
จะไปไหน
คณิธียังไม่ได้บอกพี่เหรอจ๊ะ
ไปไหน
บ้านจ้ะ
เอ็งจะไปอยู่กับใคร
ไปอยู่กับลูก
จะไปอยู่กับชายชู้ก็บอกมาเห็นไหม
พี่พาติกะ
ข้าเผาบ้านพ่อเองไปแล้ว เอ็งจะไปก็ไปแต่นางเอื้อยเนี่ยต้องอยู่กับข้า
พี่ เผาบ้านพ่อฉันเหรอ
พี่ก็แค่เผาแล้วก็ยกให้กับเอ่อเอ่อเท่าแก่เท่าแก่บ่อนไก่ไปแล้วน่ะ
ทำไมพี่ไม่บอกฉัน
อืม
ทำไม ทำไมพี่ถึงได้ทำแบบนี้นั่นมันที่ดินของพ่อฉันนะ เป็นที่สุดท้ายที่ฉันกับลูกมี
ทำไม่ได้ ข้าเสียให้พ่อเองมาตั้งเท่าไหร่ละ แล้วก็ที่แปลงนั้นแค่จะรู้หนูขายไปก็ไม่ได้ราคาหรอกถ้าแกจะไปอะนางเอื้อยเนี่ยต้องอยู่กับข้าข้าจะเลี้ยงมันเป็นทาส
ร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหน หรือจะตายในฝั่งคงคา สงสารนางเอ๋ยกำพร้า รำเรียกหา แม่ปลาบูทอง